สวัสดีค่ะทุกคนคะขออภัยด้วยนะคะพี่นินไม่ได้ทำคลิปมา น่าจะเข้าอาทิตย์ที่2แล้วค่ะแต่ว่า ไม่ได้ลืมนะคะมีเนื้อหามีข้อมูลความรู้มากมายเลยอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สืบเนื่องมาจากว่า ถึงแม้ช่วงนี้พี่นินไม่ได้ทำคลิปนะคะแต่ว่า มี FC ของพี่นินเองส่งเอกสาร มาให้ดูมาให้ช่วยตรวจสอบ อย่างนี้นะคะทุกคน พี่นินไม่มีเวลาที่จะแบบ มาตรวจสอบให้กับทุกคนนะคะแต่จริงๆแล้วเอกสารที่ทุกคนส่งมาเพื่อให้ตรวจสอบว่าวีซ่าปลอมหรือไม่ปลอมนั้นนะคะทุกคนสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าถ้าไม่มั่นใจมันก็มีเทคนิคง่ายนิดเดียวไม่ต้องส่งตัววีซ่าปลอมที่คุณโดนหลอกนะคะมาให้ คนนั้นคนนี้ดูก็ได้ถ้าคุณอยากตรวจสอบแบบ ง่ายๆเลยนะคะพี่นินแนะนำให้ คุณส่งอีเมลแนบวีซ่าปลอมที่คุณโดนหลอกมานั้นนะคะส่งไปยังสถานทูตนะคะซึ่งตอนนี้นะคะ บุคคลที่โดนหลอกนะคะไม่นิวซีแลนด์นี่เยอะมากนะคะเป็น work permit ปลอมเยอะมากเลยนะคะส่งมาให้ดูในช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok ช่องทางอีเมล LINE อะไรต่างๆเนี่ยลูกค้าส่งมาให้ดูเยอะมากมายซึ่งพี่นินเปิดดูปุ๊บรู้เลยว่าเป็นเอกสารปลอมแต่ทีเนี้ย จะบอกว่า จริงๆคุณก็ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าปลอมหรือไม่ปลอมนะคะคุณสามารถค้นหาอีเมลของสถานทูตได้เลยนะคะค้นเข้าไป Google เนี่ยค่ะนะแล้วก็มันจะมีถามเลยค่ะอีเมล ของสถานทูตนิวซีแลนด์ อีเมลอะไรถ้าคุณใช้เทคโนโลยีไม่คล่องนะคะให้พิมพ์แล้วค้นลงไปเลยนะคะเดี๋ยวคุณจะเจออีเมลเองนะคะ หรือคุณจะพิมพ์เข้าไปใน Google นะคะพิมพ์คำว่า Immigration New Zealand อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะพิมพ์เป็นใช้คำที่เกี่ยวกับ Visa New Zealand Work Permit New Zealand อะไรต่างๆขอให้มันเกี่ยวกับคำเหล่านี้ที่พี่นินเอ่ยขึ้นนะคะมันจะพาคุณไปสู่ช่องทางของช่องทางติดต่อของสถานทูตไม่ว่าจะเป็นอีเมลเบอร์โทรอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ คือ พี่นินเข้าใจนะคะว่าการที่จะตรวจสอบบางคนที่ไม่เก่งเทคโนโลยีนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องยากแต่ที่สำคัญนะคะพี่นินจะบอกว่าประเทศที่คนโดนโกงมากที่สุดนะจะในช่วงนี้นะต้องบอกว่าช่วงนี้ระบาดหนักมากนะคะก็จะเป็นประเทศของนิวซีแลนด์นะคะออสเตรเลียสองประเทศนี้มีวีซ่าปลอมระบาดหนักเยอะมากแล้วมูลค่าเสียหายเนี่ยคือแบบ หลักหลายหลายล้านบาทนะคะ โดยทั่วไปนะคะตามที่ คนที่โดนหลอกเล่าให้ฟัง 1 คนที่โดนหลอกส่วนใหญ่ก็จะ เห็นแก่ของถูกนะคะเพราะว่าบางเจ้าเขา จะบอกแค่ว่าราคาประมาณ 30,000 35,000 แต่บางคนก็โดนไปเลยค่ะ 200,000 300,000 อะไรก็ว่าไป นะ จะจ่ายหนักๆคนก็ไม่มีเงินจ่ายใช่ไหมคะตอนนี้เขารู้อยู่แล้วว่าถ้าจะจ่ายแสน 200,000เนี่ยบางคนศักยภาพไม่ถึงใช่ไหม เดี๋ยวนี้ก็มีลักษณะแบบผ่อนจ่าย 20,000 30,000 50,000 คือรวมเบ็ดเสร็จแล้ว เป็นแสนนะคะแต่ว่า ไอ้พวกนี้ก็จะออกมาในแนวให้วีซ่ามาก่อนนะคะสมมุติว่าคุณมัดจำไป 10,000 หรือ 15,000 คุณจะได้วีซ่ามาก่อนนะคะพอได้วีซ่ามาแล้ว เขาจะบอกให้คุณโอนยอดถัดไปอาจจะ 30,000 40,000 อะไรไม่รู้แหละแล้วแต่คุณตกลงกันไว้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะคะไม่มีทางเป็นไปได้เลยคุณรู้ไหมว่านิวซีแลนด์ตอนนี้นะคะจากที่เมื่อก่อนเนี่ยขาดแคลนแรงงานใช่ไหมนะคะคนเร่งที่จะ เข้าไปเพื่อย้ายถิ่นฐานโน่นนั่นนี่ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เศรษฐกิจของนิวซีแลนด์เนี่ยคือมันแย่ลงนะคะหางานยากขึ้นคนที่ทำงานมีงานทำอยู่แล้วก็รายได้เนี่ยคือจะลดลงเขาก็พยายามที่จะอยู่ของเขาให้ได้เช่นกันนะคะ อีกประเทศหนึ่งก็คือออสเตรเลียออสเตรเลียก็คือ จะบอกว่าวีซ่าก็ผ่านยากมากคุณจะไปได้ work permit อะไรคุณไม่ต้องไปพูดถึงมันแทบจะเป็น5% 10%บอกเลยว่ามันยากมาก นะยากมากที่คุณจะไปได้ work permit ของออสเตรเลียนิวซีแลนด์เชื่อเถอะว่า ส่วนใหญ่แล้วมีแต่นักต้มตุ๋นหลอกกันนะคะบางคนก็มาในรูปแบบของเพื่อนนะคะบางคนก็มาในรูปแบบของบริษัทจัดหางานบางคนคิดว่าบริษัทจัดหางานที่ตั้งชื่อว่าเป็นบริษัทจัดหางานนี้จะไม่มีหลอกลวงใช่ไหมคะมีค่ะบริษัทจัดหางานที่ตั้งขึ้นว่าเป็นบริษัทจัดหางานนี่หลอกลวงนี่คือเยอะมากทำวีซ่าปลอมเยอะมากๆทีนี้คนไทยเวลาเห็นวีซ่าปลอมทุกคนก็จะอุ๊ยดีใจนึกว่าวีซ่าของจริงใช่ไหมมันก็จะมีน้องคนหนึ่งที่โทรมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะคือได้วีซ่าปลอม นะคะได้วีซ่าปลอมของออสเตรเลียบินไปจนถึงที่เลยแล้วโดนจับส่งมานะคะของ นิวซีแลนด์ก็เหมือนกันมีเคสแบบนี้เหมือนกันนะคะพอได้ไปแล้วนะคะ คือพอเขาตรวจสอบเอ๊ะ ทำไมปล่อยมาได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาก็สงสัยว่าตั้งแต่ต้นทางนี่ตรวจสอบไม่ได้เหรอว่านี่มันคือวีซ่าปลอมนะคะลักษณะวีซ่าปลอมนี่ตัวหนังสือตัวอักษรตัวเอกสารนี้แบบว่า มันจะแตกต่างจากของจริงมากนะมันมีเคสหนึ่งที่ลูกค้าส่งมาให้ดูนะคะ แบบว่า คือแม้แต่เดือนยังพิมพ์ผิดนะคะ นะ เดือน28ก็มานะคะคือตลกมากเลยนะคะแล้วก็ มีการเพิ่มรูปเพิ่มอะไรใส่เข้าไปเยอะแยะในตัววีซ่าของนิวซีแลนด์นะคะเราก็งงมากเลยว่าเอ๊ะไอคนที่ ไปโดนหลอกบางทีเขาก็ อาจจะไม่เคยศึกษาแต่จริงๆแล้วข้อมูลง่ายๆก็คือถ้าเราอยากรู้ว่าหน้าตาของวีซ่า ประเภท Work Permit ของประเทศต่างๆหน้าตามันจะเป็นยังไงนะ พิมพ์เข้าไปใน Google แล้วก็ไปเลือกดูรูปภาพมันจะมีให้เลือกอะเยอะแยะมากมายเลยแล้วสุดท้ายคุณก็จะรู้ว่าวีซ่าที่คุณได้มาของจริงของปลอมนะ พอพี่นินมาพูดตรงประโยคนี้ก็อาจจะทำให้แบบกลุ่มมิจฉาชีพเองสแกมเมอร์เองถ้าเกิดมาดูคลิปนี้เขาก็อาจจะได้พัฒนาขั้นตอนของวีซ่าปลอมของเขา advance ขึ้นเหมือนของจริงขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแต่ก็นั่นแหละค่ะอย่าทำเลยนะคะไม่ว่าคุณจะเก่งเทคโนโลยีอย่างไรก็ตามนะคะขอให้คุณใช้เทคโนโลยีนั้นนะคะไปในทางที่ถูกต้องนะคะการหลอกลวงวันนี้คุณหลอกลวงเขาได้นะคะสุดท้ายวันหนึ่งก็ต้องหมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวเช่นเดียวกันนะคะแต่พี่นินก็เชื่อว่าคนที่ตั้งใจจะหลอกลวงและต้มตุ๋นคนอื่นเขาคงไม่ได้คิดจุดนี้นะคะเขาคงไม่ได้มีความ สงสารหรืออะไรอยู่แล้วแต่ที่แน่ๆเลยเราป้องกันตัวเราได้ค่ะทุกคน นะคะก่อนจะจ่ายเงินใครให้เช็คข้อมูลให้ละเอียดให้รอบคอบให้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ อย่าหลงเชื่อง่ายๆนะคะถ้าเกิดคุณได้วีซ่ามาแล้วไม่เสียหายเลยไม่ต้องกลัวสถานทูตเลยนะคะให้อีเมลถึงสถานทูตได้เลยนะคะถ้าเกิดกรณีคุณไปจ้างนะคะกรณีคุณไปจ้างใครก็ตามทำให้แล้วเกิดคุณมีความไม่มั่นใจว่าของจริงของปลอมคุณอีเมลถึงสถานทูตได้เลยว่า วีซ่าตัวนี้จริงหรือปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถส่งอีเมลไปถามได้เลยนะคะ จะมาถามพี่นินพี่นินก็ตอบไม่ไหวหรอกเพราะว่าเท่าที่พี่ดูเนี่ยทุกวันนี้มีแต่ส่งวีซ่าปลอมมาให้ดูทั้งนั้นแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ลำบากใจมากพอสมควรที่เราจะไปตัดสินถูกผิดในเรื่องของคนอื่นพี่นินคิดว่าวิธีง่ายที่สุดนะคะก็เราสามารถสอบถามโทรไปสอบถามสถานทูตได้หรือส่งอีเมลไปสอบถามได้นะคะหรือค้นข้อมูลใน Google มันก็จะมีตัวอย่างของวีซ่าต่างๆให้เราศึกษาเช่นเดียวกัน เอาละนะคะ คลิปนี้ก็อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายคนที่โดนหลอกนะคะ ให้ทำวีซ่า Work Permit ของนิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียนะคะ ให้ระวังนะคะ ถ้าใครมีวีซ่าปลอมอยู่ในมือแล้วอยากตรวจสอบก็ แจ้งสถานทูตหรืออีเมลไปถามหรือค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้เลย ไม่ยากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่นินฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ